ใส่ช่อดอกจั่งซี้ล่ะ เพิ่นจะเอาดอกแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิเก็บเอา เป็นดอก เป็นดอก เป็นช่อดอก เพิ่นสิบ่ได้เก็บยอด ใส่ช่อดอกจั่งซี้ล่ะ เพิ่นจะเอาดอกแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิเก็บเอา เป็นดอก เป็นดอก เป็นช่อดอก เพิ่นสิบ่ได้เก็บยอด สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นล่ะ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบันดอก งามๆ หลายๆ พู้นนี่เนาะ แต่กี้มีอยู่เปียงเดียว มีอยู่ครึ่งเดียว สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นล่ะ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัน ฮอดบ่ครึ่งใจ พอมันงามหนาตาเพิ่นก็ขยายพันธุ์ออก ขยายพันธุ์ออก สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นล่ะ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัด เพิ่นขยายพันธุ์ออกมา เก็บเช้าหนึ่งบ่แล้วเด้อ นี่งานบ่แม่นงานน้อยๆ เด้อจ้า งานบักใหญ่บักยาวเลย งานใหญ่ๆ ยาวๆ ดอกมันอากลากอยู่ ดอกหลายๆ เห็นบ่ดอกมัน เห็นบ่ ช่อดอกนี่ล่ะ เพิ่นสิเก็บ ฮอดบ่ครึ่งใจ พอมันงามหนาตาเพิ่นก็ขยายพันธุ์ออก ขยายพันธุ์ออก ฮอดบ่ครึ่งใจ พอมันงามหนาตาเพิ่นก็ขยายพันธุ์ออก ขยายพันธุ์ออก ฮอดบ่ครึ่งใจ พอมันงามหนาตาเพิ่นก็ขยายพันธุ์ออก ขยายพันธุ์ออก เอาเลย เก็บได้เทื่อละหลายๆ มาพามาอัปเดตผักคันจอง สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นล่ะ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัด ตอนนี้เพิ่นขยายพันธุ์ออกมาเต็มงานนาพู้นเด้เนาะ เห็นแต่เพิ่นเก็บดอก บ่เห็นเพิ่นเก็บยอดนะ ก็สิว่า <laughs> เก็บช่อ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เป็นตาฝนตกอีกบ่คืนนี้ เป็นตาตกอีกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศเป็นตาตกบ่ ย้านบ่ม่วน ย่างไปเบิ่งอันผักคันจอง ผักคันจอง ตอนนั้นพาไปเบิ่ง มีอยู่เคิ่งแปลงเนาะ เคิ่งงาน คืนอยู่ดอกเด้อ บรรยากาศนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่บ่แพ้ แต่ว่าหั้นเป็น มีก้อนเมฆหลายอยู่เนาะ สิพาถือว่าปลูกเป็นเศรษฐกิจก็ได้ เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เป็นตาฝนตกอีกบ่คืนนี้ เป็นตาตกอีกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศเป็นตาตกบ่ ย้านบ่มได้เคิ่งจ้ะ เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มนั่นนะ เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อย เพิ่นขยายพันธุ์ออกมา เก็บเช้าหนึ่งบ่แล้วเด้อ นี่งานบ่แม่นงานน้อยๆเด้อจ้า งานบักใหญ่บักยาวเลย งานใหญ่ๆยาวๆ ดอกงามๆหลายๆ ผู้ใดล่ะ แต่กี้มีอยู่เปียงเดียว มีอยู่ครึ่งเดียว สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นละ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัด สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นละ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัดได้เคิ่งจ้ะ เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มนั่นนะ เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อย เอาเลย เก็บได้เทื่อละหลายๆ มาพามาอัปเดตผักคันจอง พาย่างไปเบิ่งเนาะ ย่างเบิ่ง เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งอากาศไปนำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกันจอง บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เป็นตาฝนตกอีกบ่คืนนี้ เป็นตาตกอีกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศเป็นตาตกบ่ ย้านบ่ม บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เป็นตาฝนตกอีกบ่คืนนี้ เป็นตาตกอีกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศเป็นตาตกบ่ ย้านบ่มเนาะ เห็นแต่เพิ่นเก็บดอก บ่เห็นเพิ่นเก็บยอดนะ ก็สิว่า <laughs> เก็บช่อ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส เป็นตาฝนตกอีกบ่คืนนี้ เป็นตาตกอีกบ่หมู่เจ้าว่า บรรยากาศเป็นตาตกบ่ ย้านบ่มได้เคิ่งจ้ะ เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มนั่นนะ เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อย มาชมเพิ่นเกษตรปลูกผักกันจองเนาะ งามๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นละ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบัดจ้างคนพุ้นเด้ <laughs> ได้จ้างคนเก็บพุ้นเด้ งามคักงามแน่ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย พามาใส่ช่อดอกจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิเอาดอกแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิเก็บเอา เป็นดอก เป็นดอก เป็นช่อดอก เพิ่นสิบ่ได้เก็บยอด เพิ่นขยายพันธุ์ออกมา เก็บเช้าหนึ่งบ่แล้วเด้อ นี่งานบ่แม่นงานน้อยๆเด้อจ้า งานบักใหญ่บักยาวเลย งานใหญ่ๆยาวๆ พาย่างไปเบิ่งเนาะ ย่างเบิ่ง เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งอากาศไปนำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักกันจอง ถือว่าปลูกเป็นเศรษฐกิจก็ได้ เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ จ้างคนพุ้นเด้ <laughs> ได้จ้างคนเก็บพุ้นเด้ งามคักงามแน่ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย พามาย่างไปเบิ่งอันผักคันจอง ผักคันจอง ตอนนั้นพาไปเบิ่ง มีอยู่เคิ่งแปลงเนาะ เคิ่งงาน ใส่ช่อดอกจั่งซี้ล่ะ เพิ่นจะเอาดอกแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิเก็บเอา เป็นดอก เป็นดอก เป็นช่อดอก เพิ่นสิบ่ได้เก็บยอดเอาเลย เก็บได้เทื่อละหลายๆ มาพามาอัปเดตผักคันจอง คืนอยู่ดอกเด้อ บรรยากาศนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่บ่แพ้ แต่ว่าหั้นเป็น มีก้อนเมฆหลายอยู่เนาะ สิพาเก็บ คันแม่นมีนามีน้ำตลอดคือเพิ่นนี่เนาะ โอ้ย ปลูกจักสองงานสามงานนี่ ดอกมันอากลากอยู่ ดอกหลายๆ เห็นบ่ดอกมันนี่บ่ ช่อดอกนี่ล่ะ เพิ่นสิเก็บ ถือว่าปลูกเป็นเศรษฐกิจก็ได้ เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้ ได้เคิ่งไง เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มนั่นนะ เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อย สวัสดีจ้า มื้อนี้ค่ำมายายหนุ่ยก็พาย่างเลาะทุ่งเลาะท่าอีกคือเก่าหั้นละ เลาะเบิ่ง มื้อนี้พาเบิ่งบันคืนอยู่ดอกเด้อ บรรยากาศนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่บ่แพ้ แต่ว่าหั้นเป็น มีก้อนเมฆหลายอยู่เนาะ สิพาผักกันจองเนาะ พาเบิ่งท้องฟ้าแล้วก็สิพาไปเบิ่งผัก คืนอยู่ดอกเด้อ บรรยากาศนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่บ่แพ้ แต่ว่าหั้นเป็น มีก้อนเมฆหลายอยู่เนาะ สิพาผักกันจองเนาะ พาเบิ่งท้องฟ้าแล้วก็สิพาไปเบิ่งผัก ย่างไปเบิ่งอันผักคันจอง ผักคันจอง ตอนนั้นพาไปเบิ่ง มีอยู่เคิ่งแปลงเนาะ เคิ่งงาน ฮอดบ่เคิ่งใจ พอมันงามหนาตาเพิ่นก็ขยายพันธุ์ออก ขยายพันธุ์ออกเนาะ เห็นแต่เพิ่นเก็บดอก บ่เห็นเพิ่นเก็บยอดนะ ก็สิว่า <laughs> เก็บช่อได้เคิ่งจ้ะ เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มงานนา เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อยเนาะ เห็นแต่เพิ่นเก็บดอก บ่เห็นเพิ่นเก็บยอดนะ ก็สิว่า <laughs> เก็บช่อ ตอนนี้เพิ่นขยายพันธุ์ออกมาเต็มงานนาพุ้นเด้ ผักกันจองเนาะ พาเบิ่งท้องฟ้าแล้วก็สิพาไปเบิ่งผัก เก็บ คันแม่นมีนามีน้ำตลอดคือเพิ่นนี่เนาะ โอ้ย ปลูกจักสองงานสามงานได้ ดอกมันอากลากอยู่ ดอกหลายๆ เห็นบ่ดอกมัน เห็นบ่ ช่อดอกนี่ล่ะ เพิ่นสิเก็บได้เคิ่งจ้ะ เพิ่นมาดำใหม่ ดำแผ่ออกเต็มงานนา เก็บบ่ได้น้อยเด้อค่ะ เก็บบ่ได้น้อย ย่างไปเบิ่งอันผักคันจอง ผักคันจอง ตอนนั้นพาไปเบิ่ง